มาดู การจำง่ายๆ ง่ายสำหรับเรา เรื่องมหาพิกัด มหาพิกัดเนี่ยมันมีอยู่เจ็ด เขียนไม่ติดด้วย มีอยู่เจ็ด เจ็ดแบบ เดี๋ยวนะ มหาพิกัดเนาะ มีอยู่เจ็ด เจ็ดอย่างเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว ก่อนอื่นที่จะเข้าลงลงเข้าตัวมหาพิกัดแล้ว จะต้อง มีทริคการจำ ข้อที่หนึ่ง เราต้องจำการเรียงสมุนไพรให้ได้ก่อนเนาะ สมุนไพรที่ใช้ในมหาพิกัดมีอยู่ เก้า เก้าชนิดสมุนไพร แต่เป็นกลุ่ม สี่กลุ่ม ได้แก่ สี่ สี่พิกัดย่อยอ่ะ ได้แก่พิกัดเบญจกูล พิกัดตรีผลา ที่จะใช้นะ พิกัดตรีกระตุก พิกัดตรีสาร สิ่งที่ต้องจำอันดับหนึ่งก็เนื่องจากเป็นคนจำตัวเลขง่ายกว่าจำตัวหนังสือ ก็เลย ทำทุกอย่างเป็น เป็นรหัสตัวเลข อย่าง เบญจกูลก็เป็น ดี ดีช้า สะ เจด ขิง นะ ดีช้าสะเจดขิง ตรีผลาก็เพก ไทย ป้อม ตรีกระตุก ก็ ขิง พริก ดี เห็นไหมว่าสมุนไพรมันวนๆ มันมีตัวซ้ำด้วย ฉะนั้นเราเลยจะให้ตัวเลขเราจะได้ไม่งง แล้วก็ตรีสารเป็นเจด สะ ช้า เนาะ นี่เรากำหนดตัวเลขให้ ตัวดีเนี่ยหนึ่ง ช้าสอง สะสาม เจ็ดสี่ ห้าขิง เพกเป็นหก ไทยเป็นเจ็ด ป้อมเป็นแปด ขิงซ้ำแล้วเป็นห้า พริก พริกไทยยังไม่มีเป็นเก้า อันที่เก้า ดีซ้ำแล้วอันที่หนึ่ง เจ็ดมีแล้วอันที่สี่ สะมีแล้วสาม แล้วก็ช้ามีแล้วสอง อ่ะ ตัวที่สอง ทีนี้มาดูเรื่อง เจ็ดมหาพิกัด มาดูมหาพิกัดแรก สองจุดหนึ่ง เนาะ มหาพิกัดแรกคือมหาพิกัด ตามฤดูเนาะ ตามฤดู ก็ตามฤดูฉะนั้นจะใช้ตรีผลาตีกระตุกตรีสาร เราก็สร้างตารางเลย สร้างตาราง เพราะว่ามันใช้ตารางเดียวกันไม่ว่าจะฤดูไหนนะ สร้างตารางแบ่งเป็นสามช่อง อันแรก เราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละแต่ละฤดูหรือแต่ละเนี่ยเขาก็จะมีจะแก้ปิตตะวาตะหรือเสมหะเนาะ ก็ดูว่าเราจะแก้ปิตตะในฤดูนั้นหรือว่าแก้วาตะในฤดูนั้นหรือแก้เสมหะ ซึ่งฤดูก็มีสามฤดูตีพลาก็เป็นฤดูร้อนเนาะก็แบ่งเป็นตามฤดูสามอะเดือนสี่ถึงเจ็ด สี่ สี่ถึงเจ็ดเดือนสี่ถึงเจ็ดตีพลา สี่แบบสี่กว่ากว่าสี่ครึ่งอะ สี่จุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า ประมาณแรมแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ไปถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดือนเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ประมาณเจ็ดถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดต้องแปดนะแปดก็ต้องเจ็ดแหละเพราะมันกลางเดือนเจ็ดอะเจ็ดถึงสิบเอ็ดเจ็ดสี่ใช่ไหมสิบเจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดถึงสองอ่ะนี่มันสี่นี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะสี่ถึงแปดผิดอันละเดี๋ยวนะขอวาดฤดูก่อนวาดฤดูก่อนวาดฤดูก่อนเดือนสี่เดือนสองแปดอ๋อต้องเป็นแบบนี้สินะหนึ่งสองหนึ่งต้องอันนี้ต้องหนึ่งปึ๊บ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 สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยอันนี้เป็นตีพลาตีกระตุกตีสารเอาใหม่เอาตามฤดูเนี้ยโอเคแล้วก็ทีนี้ก็มาดูว่าทุกอันมันจะเรียงเหมือนกันเลขที่ใช้ในฤดูเนี้ยจำเลขเลขเลขสัดส่วนที่ใช้ก็จะเป็นสิบสอง แปด สี่ฉะนั้นก็ลงเลขเลยสิบสองเป็นทะแยงแปด สี่นี่ก็เติมเข้าไปให้ครบเหมือนเล่นซูโดโกะแล้วเรารู้สองแถวอะที่เหลือเราจะรู้ถูกไหมก็อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเกิดขึ้นในตีพลาเราก็จะใช้หกเจ็ดแปดถ้าเกิดอันนี้ฤดูร้อนถ้าฤดูฝนเราใช้ตีกระตุกเนาะเป็นห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็เรียงลำดับเป็นสำคัญนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวจะเป็น สี่ สาม สอง นี่หมายถึงอะไร อันนี้หกก็คือเพก ไทยป้อม ขิง พริก ดี อันนี้คือเจดสะ ช้า โอเค ก็จำ อันนี้ก็จะจำง่าย อันนี้จะออกบ่อย ง่ายๆ อันนี้ตัวถัดไป ตัวถัดไปก็จะเป็นมหาพิกัดเบญจกูล มหาพิกัดเบญจกูล พอบอกว่าเป็นเบญจกูล เรา เราใช้แถวแรกและ แถว แถวที่เป็นเลขหนึ่งถึงเลขห้า แถวที่เป็นเลขหนึ่งถึงเลขห้า ทีนี้ใช้แก้อะไร มหาพิกัดเบญจกูล แก้ธาตุทั้งปวงให้บริบูรณ์ บริบูรณ์ ฉะนั้นเวลาแบ่งก็ไม่ได้แบ่งอะไร เพราะมัน มันเป็นแก้อย่างเดียวเลย มันไม่มีแบ่งอะไรอีกแล้ว ก็ ก็มีอยู่ธาตุอยู่ห้าตัวเนาะ เบญจกูลก็บอกแล้ว ดี ช้า สะ เจด ขิง ก็คือนี้ ดี ช้า สะ เจด ขิง ซึ่งในแต่ละอันเนี่ย พอเป็นมหาพิกัดเบญจกูลปุ๊บเนี่ย เขาจะใช้ธาตุตาม ตามธาตุสี่สิบสอง สัดส่วนตามธาตุสี่สิบสอง อันนี้ก็คือธาตุสี่สิบสอง ดีก็ดิน ดีคือตัวแทนของธาตุดิน ธาตุดินมีเท่าไหร่ มียี่สิบ ช้าธาตุน้ำ มีสิบสอง สะธาตุลม ดินน้ำลม ลมมีหก เจ็ดธาตุไฟ ไฟมีสี่ ขิงอากาศ อากาศมีสิบ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆ สองจุดสาม อันนี้จะมาคู่กันกับ กับตัวนี้เลย เรียกมหาพิกัด อภิญญาณ เบญจกูล หมายความว่าอะไร ยังมีดินเบญจกูล หนึ่งถึงห้า อยู่เนาะ อภิญญาณ อภิญญาณ อภิญญาณธาตุ คูณด้วยสาม ก็คือพอเป็นกองไอ้นี่ปุ๊บ ก็เรียกว่าประโยชน์คือแก้กอง แก้กองธาตุ อภิญญาณ แก้กองธาตุอภิญญาธาตุเนี่ย ให้บริบูรณ์ว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็ต่อจากตรงนี้ อันนี้มีดินน้ำลมไฟเท่าเดิมเลย ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ เท่าเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม ดินน้ำลมไฟอากาศ ปึ๊บ แต่สิ่งที่เพิ่มมาคืออภิญญาณ อภิญ อภิญญาณคืออะไร เพิ่มอีกสามส่วนคือดอกใบราก ดอกใบราก หมายความว่าสมมติดั้งเดิมคือ ยี่สิบ สิบสอง หก สี่ สิบ ถูกไหม เพราะนี่คือดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ พืช พืชที่ใช้ พืชใช้ก็คือเนี่ย ดีดิน ดี น้ำ ช้า สะ เจด ขิง จากที่เดิมใช้ ยี่สิบ เราก็แบ่งเป็นใช้ดอก ยี่สิบ ใช้ใบ ยี่สิบ ราก ยี่สิบ รวมเป็น หกสิบ อันนี้ก็ดอก สิบสอง ใบ สิบสอง ราก สิบสอง เป็น สามสิบหก ดอกใบราก สิบแปด ดอกใบราก สิบสอง ดอกใบราก สามสิบ อันนี้คือสัดส่วนทั้งหมด แต่ว่าเราใช้แยกส่วนกันเนาะ อันนี้พอเป็นกองอภิญญาธาตุเราก็ใช้มหาพิกัดเบญจกูลที่เป็นกองอภิญญาธาตุเฉพาะเลย ทีนี้มาดูอันถัดไปอันที่สี่ หัวข้อที่สี่ของมหาพิกัด หัวข้อที่สี่ของมหาพิกัด คือมหาทศเบญจกูล มหาทศเบญจกูลทศแปลว่าสิบเนาะ เบญจกูลก็หนึ่งถึงห้า ฉะนั้นเวลาตั้งก็ตั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องตามเอาไหม ดี ช้า สะ เจด ขิง ทศะแปลว่าสิบแน่นอนมันคือสิบ มันก็เต็มไปด้วยสิบ จะแบ่งเป็นสองอย่าง อันนี้ก็สิบ สิบ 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 เพราะมันคือทศะ ทศะคือสิบ ทีนี้พอเป็นขิงที่แปลว่าอากาศเนี่ย อันเนี้ยดินน้ำลมไฟ เหมือนกัน ชายหญิงเหมือนกัน จะแยกออกเป็นชายเก้า เพราะชายมีเก้ารู เก้า เก้าช่อง เก้าช่องอ่ะ หญิงมีสิบรู ก็เลยเป็น ผู้หญิงเป็นสิบ สิบ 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 ผู้ชายเป็นสิบ สิบ สิบ เก้า ส่วน โอเค นี่มาดู สองจุดห้า สองจุดห้า ชื่อมหาพิกัด โสรส โสรส เบญ เบญจกูล โสรส โสรสแปลว่าสิบหกเนาะ โสรส เบญจกูลก็คือหนึ่งถึงห้า แต่สิบหกนี้มันหมายความว่าอัตราส่วนสูงสุดคือสิบหก ทีนี้เราก็ต้องมาจำว่าสัดส่วนที่เขาให้ก็สิบหก แปด ลดทีละครึ่งอ่ะ เอ๊ะ ไม่ถึงครึ่ง สิบหก แปด หก สี่ สอง เนี่ย สอง เนี่ย อันนี้สัดส่วนที่ที่เขาจะพูดถึง อ่ะ ทีนี้มาดู ดูแบบเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง ลงเบญจกูลไปห้า ส่วน ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้คือดีนะ ช้า สะ เจต ขิง โอเค แต่อันเนี้ยที่เกี่ยวข้องก็จะมีอีกหน่อยก็คือ เราจะมีดินน้ำลมไฟอากาศ ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ เราจะมีแบ่งอ่า ดินน้ำลมไฟอากาศ อันนี้ก็ดินน้ำลมไฟอากาศ แต่ในในส่วนที่เป็นสมุนไพร อันนี้ดินน้ำลมไฟอากาศ ในส่วนที่เป็นปฐวี อาโป วายโย เตโช แล้วก็อากาศ อากาศ อากาศเท่ากัน ก็มาดูว่าสัดส่วนที่ใช้นะคะ ถ้าในกรณีแบบใช้กับธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้กับธาตุอะไรเนาะ ก็มาดู อ่ะ สมมติใช้ก็เรียงอย่างนี้ เห็นไหม สิบหก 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 เรียงเหมือนทั่วไปเลย เป็นตะแคงยาว แล้วก็ปุ๊บ หก สี่ สอง อย่างนี้เลย ก็แบบรันไปเรื่อยๆเนาะ หก แปด เห็นไหม รัน รัน รันฉลับไปเรื่อยๆ แปด หก สี่ สอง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  ก็เห็นไหม ความ ความเฉลียง ก็จำไปเป็นอย่างนี้ จำไปเป็นอย่างนี้ ก็แค่นี้ อ่ะ สองจุดหก ชื่อมหาพิกัด ทศเบญจขันธ์ มหา พิกัด ทศ ทศคือสิบเนาะ เบญจ ขันธ์ ทีนี้ถ้าเป็นทศเบญจกูลเนี่ย จะมีอัตราส่วนแค่สิบเท่าๆกันเนาะ พอเบญจขันธ์เนี่ย เนื่องจากชื่อมันคล้ายกันก็ขันธ์ห้าไง ขันธ์ห้า แต่ว่าขันธ์ห้าที่ใช้ก็คือสมุนไพรหนึ่งถึงห้าที่เราใช้ในเบญจกูลนั่นแหละ เพียงแต่ว่าพอเป็น ลักษณะนี้ปุ๊บ เบญจะคือสูงสุดคือห้า เลขที่ใช้คือหนึ่งถึงห้าเนาะ และอัตราส่วนที่ใช้คือหนึ่งถึงห้า ทศะเนี่ยแปลว่ารวมกัน อย่างเงี้ย รวมกันให้ได้สิบนั่น ไม่ใช่ให้ได้สิบถึงไม่ถึงเกินสิบ ทศเบญจขันธ์ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงเรียกทศเบญจขันธ์ เอาเป็นว่าสอง สองเบญจะรวมกันให้ได้สิบมั้ง ก็ทำแบบตารางแบบเมื่อกี้เลย เหมือนโสรสเบญจกูลเลย เพียงแต่ว่า อาจจะใช้อัตราส่วนที่ไม่เหมือนกัน ดูนะ เหมือนโสรสเบญจกูลเลย อือฮึ อันนี้เหมือนเดิม ดิน อ่า ดี ช้า สะ เจต ขิง ดี ช้า สะ เจต ขิง อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ ก็เป็นปฐวี อาโป วายโย เตโช อากาศ ก็ทีเนี้ยอันนี้ต่างกันตรงที่ว่าอันนี้ตัดสัดส่วนสูงสุดคือ สิบหก ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยสัดส่วนสูงสุดคือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใช้อัตราเรียงกันเหมือนกัน ห้า ห้า การเรียงเหมือนกันเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง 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 เสร็จเรียบร้อย ทีนี้อันที่ยากที่สุดละ จำยากที่สุด ได้หกละ อันสุดท้ายของมหาพิกัดที่จำยากที่สุดคือข้อ สองจุดเจ็ด นี่แหละ มหาพิกัด ทั่วไป มหาพิกัดทั่วไป มหาพิกัดทั่วไปเรา โอ้ย เราต้องจำอะไรบ้าง มันจะไม่ได้เรียงแบบชาวบ้าน เพราะมัน มันแบบว่าซับซ้อน ซับซ้อน ทีนี้เราจะเอา เราจะไม่ได้เอา ไอ้นี่ขึ้นต้นแล้ว ไม่ได้เอาสมุนไพร เราจะเอาสัดส่วนขึ้นต้น มหาพิกัดทั่วไปจะใช้ สัดส่วน สิบหก แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ครึ่งหนึ่ง ทีนี้ สิ่งที่ต้องจำก็คือ มันจะแบ่งเป็น สาม สามช่อง สัดส่วนที่แบ่งนะ เดี๋ยวดูนะ สัดส่วนที่แบ่ง ปึ๊บ ลากยาวเลย อ่า และทีนี้ สิ่งที่ต้องจำในนี้ก็คือ มันจะทำเป็นทรงบ้านเนี่ย ทรงบ้านมีปล่องไฟ การทะแยงตัว ทะแยงตัวแบบทรงบ้าน ทรงบ้านมีปล่องไฟ อันนี้เรียกว่าจั่วซ้าย อันนี้จั่วขวา จั่วซ้ายหารสอง จั่วขวาลบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเสาบ้านจะเป็นครึ่ง อ่า อุ้ย นี้จะเป็นครึ่ง โอเค ทีนี้มาดูเลยว่า ไล่ตั้งแต่ ที่จะต้องแบ่งเป็นล็อกใหญ่ๆ อ่ะ จัดส่วนก่อน ปุ๊บ อ่ะ อันนี้เสาบ้าน เสาบ้าน ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ ปึ๊บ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 อ่ะอันนี้คือสัดส่วน สัดส่วน ให้ดูบ้านนี่เห็นไหมจั่วซ้าย อันนี้เสา เสามีสามเสาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะต่อแน่นอนว่า อันนี้ที่บอกแล้วว่าจั่วซ้ายหารสองจั่วขวาลบหนึ่งเรียงตามธรรมดาทั่วไปเลย และอันนี้ก็คือครึ่ง ครึ่ง ครึ่ง ทีนี้มาดูปุ๊บ มันก็เรียงตามธาตุ อันนี้จะมีซับซ้อนนิดหน่อย อ่า อันนี้ธาตุเตโช แล้วก็เรียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้วายโย อ่าฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้อาโปต่อโอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ และสุดท้ายคือปัทวี เตโช วายโย อันนี้สังเกตว่าจะไม่ได้เรียงดินน้ำลมไฟ แต่จะเรียงตามตามปิตธาตุ จะไม่ได้เรียงตามแบบดินน้ำลมไฟเนอะที่ท่องธรรมดาก่อนหน้านี้ แต่จะเรียงตามระบบปิตตะวาตะเสมหะ และปัทวี เรียงตามระบบธาตุ ซึ่งก็ทั้งสามอันจะแบ่งเป็นสามเคสว่า กำเริบ หย่อน พิการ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  ทีนี้การจำเนื่องจากว่าเราจำสมุนไพรที่ใส่ไปเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลย ที่จะใส่เป็นสมุนไพรทั้งเก้าชนิดที่จะลงในมหาพิกัดทั่วไปนี้ ทีนี้เราจะบอกว่าที่บอกว่าเป็นจั่วเราจะทำเป็นนี้จั่ว ตรงนี้จะเป็นตัวเลข ตรงนี้เลขเดียวกันเลขเดียวกัน เลขเดียวกัน ตรงนี้ก็เลขเดียวกัน แบ่งแยก มีเลขเดียวกัน โอเค เลขเดียวกัน ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จำว่าอันแรกเนี่ยไม่มี อันที่สองมีหนึ่งแถว อันที่สามมีหนึ่งแถว อันที่สี่มีทุกแถว การเรียงเลข เขาจะเรียงเป็นอันนี้ตี ตีพลา ตีสาร ตีกระตุก แล้วก็ส่วนอันเนี้ยมันไม่ได้เรียงอะไร แต่ว่าเราจำได้เฉยๆ เราแค่จดจำเป็นเลข เลขทุกตัวเป็นตัวแทนของสมุนไพร นี่ดู ตีพลา หก เจ็ด แปด ตีสาร สี่ สาม สอง ตีกระตุก ห้า เก้า หนึ่ง โอเค เสร็จแล้วสิ่งที่อยู่ในวงกลมมันคือเลขซ้ำ เลขซ้ำ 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 แต่อันเนี้ยมันต้องจำเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสาม สองหนึ่งสาม แล้วก็ อันนี้แบบเหมือนจำเป็น เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง เนี่ย เหมือนจำตรงเนี้ย จำตรงนี้ จำตรงนี้ เนื่องจากบอกแล้วเป็นคนจำตัวเลขเยอะได้เยอะกว่า ปุ๊บ ก็เลย ก็เลยจำได้ สาม สาม ทีนี้พอได้ครบอย่างนี้ก็ทำซูโดกุได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ห้า อันนี้เป็น เนื่องจากธาตุลม ลม ไออันนี้ขิงอากาศ อากาศ เก้า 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 ส่วนอันนี้เป็นตี ตีพลา ตีพลา หมายความว่าช่องสุดท้ายนี้สัดส่วนเท่ากันหมดเลย คือครึ่ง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  ส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนเล่นซูโดกุนั่นแหละ เห็นไหม หนึ่งแถว สาม สาม หนึ่ง นี่เลย เล่นสบาย หก สี่ หก สี่ นะ อันนี้ก็สี่ สอง สอง สี่ อันนี้ก็ สาม เจ็ด เจ็ด สาม ตามนี้เลย สอง แปด แปด สอง อันนี้ก็สาม สอง สอง สาม ตามนี้เลย ไม่มีอะไรเลย สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง อันนี้ก็ห้า เก้า ห้า เก้า จบได้แล้ว หมายความว่า ถ้าธาตุไฟกำเริบในการใช้มหาพิกัดทั่วไป ถ้าธาตุไฟกำเริบ อัตราส่วนที่ใช้ อ่ะ ธาตุไฟกำเริบ นะ อัตราส่วนที่ใช้คือ อันนี้คืออะไร เพก สี่ เจ็ด โอเค ต่อนะ ก็ อันนี้หกเพก สี่ เจ็ด ห้า ขิง สอง ดี ช้า ดี เจ็ด อ่ะ สะ ก็จำได้ไหม ที่ ที่เป็นจกูลอ่ะ เป็นจกูลนะ ดี ช้า สะ เจ็ด ขิงที่ก็เอาเนี่ยแหละ สมุนไพรใส่ในตัวเลข ดีหนึ่ง สอง ช้า สาม สะ สี่ เจ็ด ห้า ขิงค่ะ แล้วก็ อัน อันก็ตีพลาเนาะ ตีพลา หก หกเพก ไทย ป้อม เพก ไทย ป้อม แปด เป็นป้อมนะ แล้วก็พริก พริกไทยเป็นเก้านะ พริกไทย พริกไทยเป็นเก้า โอเค พริกไทยเป็นเก้านะ เสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็เอาสมุนไพรไปใส่ในนี้แต่ละตารางเนาะ แต่ว่าก็ นี่แหละ สี่ก็เจ็ด ก็ดูว่าใส่ ก็จำเป็นตัวเลขก่อนแล้วค่อยแปลงเป็น แปลงเป็นไอ้เนี่ย แปลงเป็นตัวสมุนไพร มันก็จะจำง่ายขึ้นเนาะ เนี่ยเพกไทย ป้อม เนี่ย แต่ก็ อันนี้ก็ขิง ขิง ขิง เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรมาก จบ จบสำหรับมหาพิกัดนะคะ